สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน หลังจากที่เราห่างหายกันไปนานกับรวบรัดตัดความนะครับ วันนี้เนี่ยผมตัดสินใจแล้วว่าจะกลับมาเริ่มสานต่อให้เสร็จนะครับ จนกว่าจะถึงช่วงของ Homecoming อีกครั้งหนึ่งนะ ถึง Homecoming เมื่อไหร่ปั๊บ ขอหยุดไว้ก่อน การทำสรุปเนื้อเรื่องตั้งแต่ช่วงนี้เป็นต้นไปนะครับ เป็นการสรุปรูปแบบใหม่ ที่ผมจะสื่อก็คือใน part เก่าๆนู่นเลยครับ เมื่อ สอง ปีที่แล้วเนี่ย หลายคนน่าจะเคยดูไปแล้วนะครับ อันนั้นน่ะทิ้งไว้ก่อน มันเก่ามากแล้วนะครับ มันเก่ามาก มันเก่าขนาดที่ว่าเนื้อเรื่องของ Homecoming เนี่ยยังไม่เกิดเลยนะ เออ เพราะงั้นนะครับ ปัดตกไปเลย และแนะนำนะครับว่าให้ดูแบบรีเมคตั้งแต่ episode ที่ หนึ่ง จนถึงคลิปนี้นะครับ ขอบพระคุณครับผม อ่ะ มาครับ หากเพื่อนๆคนไหนเนี่ยไปดูมาแล้ว หรือว่ายังไม่ได้ดูนะครับ ณ ตอนนี้การเล่าเนื้อเรื่องของเราเนี่ย จะอยู่แค่ในช่วงของ หนึ่ง สัปดาห์ตั้งแต่การระบาดนะ ไม่ได้ไปไหนไกลนะครับ แค่ หนึ่ง สัปดาห์เท่านั้น แล้วถามว่ามันจะอยู่ในช่วงใดของไทม์ไลน์ภาคที่ หนึ่ง ใช่ปะจะเป็นช่วงก่อนหน้าที่เราเนี่ยจะได้เล่นเป็นมาคัสและก็เอ็ดนะครับ เออ ช่วงก่อนหน้านะ ผมจะหยิบแค่ภาพรวมของแต่ละแผนที่นะครับ มาเล่าเฉยๆ แบบสั้นๆ เข้าใจง่าย เพื่อนๆจะได้เห็นภาพนะครับว่าทำไมแผนที่นี้เนี่ยสภาพเมืองมันดูเละเทะมาก แต่ว่าอีกแผนที่หนึ่งมันดูสบายมากกว่านะครับ วันนี้คือได้รู้กันนะ และวันนี้นะครับผมขอนำเสนอแผนที่นี้ก่อนเลย Drucker County ครับ แผนที่ทะเลทรายนั่นเองนะครับ หลังจากที่การระบาดนะครับเริ่มต้นขึ้นในเมืองแดนฟอร์ด และก็มีการกระจายตัวออกมายังทรัมบูวาเล่ถ้าเพื่อนๆสังเกตให้ดีนะครับ จะเห็นว่าแดนฟอร์ดเนี่ยมันจะมีเส้นทางด่วนที่เรียกกันว่าเบลเวย์นะครับ ซึ่งเบลเวย์นะครับจะเชื่อมต่อกับทรัมบูวาเล่ทำให้เมืองนี้โดนโจมตีเป็นที่แรกๆก็คงจะไม่แปลก ถูกต้องปะ แต่ว่าเบลเวย์นะครับมันก็จะมีการเชื่อมต่ออีกเมืองหนึ่งเช่นกัน และนั่นก็คือ Drucker County นั่นเองนะครับ ใครจะไปคิดล่ะครับว่าเมืองทะเลทรายที่ดูแบบว่าจะเป็นแบบดินแดนทุรกันดารมากเนี่ย มันจะโดนโจมตีเป็นที่แรกๆนะครับ แค่คิดก็หนักแล้ว ใช่ปะหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ โดนเหมือนกัน โดยจุดที่หนึ่งที่เราคาดกันว่าซอมบี้นะครับ มันจะมาเข้าตีก่อน ก็จะเป็นทางด้านเมืองเมตูราโต ทางด้านซ้ายของแผนที่นะครับ เราจะเห็นได้ว่ามีค่าย อี แวค ขนาดใหญ่มากตั้งอยู่ด้วย และทางด่วนตรงนี้เนี่ยก็จะมีการลากยาวนะครับเข้าสู่ Trapper Store ด้วยทางด้านล่างซ้ายอีกเช่นกัน เพราะงั้นนะครับทางด้านซ้ายเนี่ยคือเป็นจุดแรกเลยของ Drucker County ที่จะโดนโจมตีก่อนนั่นเองนะครับ แน่นอนครับว่าการจัดตั้งศูนย์ลี้ภัยเนี่ยตรงหน้าเมืองตัวนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ ทางการต้องมีการเตรียมรับคนจากแดนฟอร์ดเข้ามาอยู่ด้วย ถือว่าเป็นโซนที่สำคัญมาก ถ้าตรวจสอบคนไม่ดี ชิปหายหมดแน่นอนนะครับ มันคือด่านหน้าไง มันจะพลาดไม่ได้ ซึ่งก็พลาดไปแล้วตามสภาพนะครับ นั่นคือจุดเริ่มต้นของการเข้าตีในแผนที่นี้นะครับ ทีนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็นยิบย่อยเล็กน้อย ลากจากซ้ายนะครับ ไปทางด้านขวา เอาที่สำคัญก็พอนะครับ เรื่องที่หนึ่ง แผนที่ Drucker County มีสภาพย่ำแย่ที่สุด ถ้าเพื่อนๆสังเกตให้ดีนะครับ จะเห็นว่าเมืองทะเลทรายของเราเนี่ย มันจะมีสภาพไม่ต่างกับ Ghost Town ไปแล้ว ปริมาณจำนวนซากของรถยนต์ และก็ความเสียหายข้างทางนะครับ ถือว่าโดนบุกหนักมากๆ ซึ่งเป็นการ confirm นะครับว่าเหล่าซอมบี้ Day One เนี่ยจำนวนมหาศาลมากจากแดนฟอร์ด และก็ทรัมบูวาเล่นะครับ ได้หลั่งไหลเข้ามาแก๊งยับยับนะครับที่นี่ เอาซะเละไม่มีสภาพเลยครับ ต่อมาครับเรื่องที่สอง สภาพย่ำแย่เนี่ยก็มาจากการต่อสู้ของกองทัพนี่แหละครับ นั่นจึงไม่แปลกเลยที่เราจะเห็นสิ่งก่อสร้างนะครับของทางการทหารเนี่ยเต็มเมืองไปหมดเลย Drucker County เนี่ยเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับของทั้งหมดเนี่ยที่เราจะเห็นการเคลื่อนไหวของกองทัพเนี่ยมากที่สุดแล้ว ตั้งแต่ค่าย Evac หน้าเมือง ลากมาถึงตรงช่วงคอขวด checkpoint นะครับก่อนเข้าใจกลาง ตรงนี้เนี่ยก็จะมีด่านตรวจอีกสองจุด หนาแน่นไหมยังไม่พอนะครับ ก็จะมีการจัดตั้งศูนย์ Evac เพิ่มเติมด้วย ตรงสอนอท้องถิ่นนะครับ เราก็จะเห็นว่า Evac Center เนี่ยขนาดใหญ่มากตั้งอยู่ด้วย เท่าที่ดูแล้วคือผมไม่ค่อยเจอสิ่งของจากกองทัพเท่าไหร่นะ คงจะเป็นการดูแลกันในช่วงของสอนอท้องถิ่นมากกว่า ยังไม่หมดนะครับ ด้านล่างของแผนที่ตรงบริเวณของทะเลสาบบริมลีย์นะครับ ก็จะมีการจัดตั้งศูนย์ในการช่วยเหลือด้วย ไปถึงช่วงด้านนอกของเมือง สุดท้ายครับเรื่องที่สาม Drucker County เนี่ยเป็นแผนที่เดียวที่จะมีสนามบินนะครับ ตั้งอยู่ด้วย ในส่วนนี้นะครับผมมองเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลย นอกจากว่าจะเป็น landing zone นะครับของกองทัพนี่แหละ เอาไว้ drop ของ drop ทรัพยากร หรือว่าจะเป็นการส่งกำลังเสริมเนี่ยมาตรงนี้ด้วย และถ้าเพื่อนๆไล่ดูให้ดีนะครับ ตามบนหน้าจอนะ จะเห็นว่า Airfield เนี่ยมันอยู่ลึกสุดทางด้านขวาเลย มันมีสภาพเป็นป้อมปราการนะครับ ด้านในสุด การที่ Airfield เป็นจุดสั่งการใหญ่เนี่ย มันก็ควรจะปลอดภัยมากกว่า ออกห่างจากจุดปะทะให้ไกลที่สุด สามารถช่วงชิงจังหวะการถอนกำลังทางยุทธศาสตร์ก็ได้ เวลาเกิดอะไรขึ้นมาปั๊บ กองทัพแค่สั่ง take off ขึ้นฟ้า ง่ายเลยครับ ปลอดภัยด้วย อันนี้ผมว่าไปกันได้ โอเคเอาละครับ และนี่ก็คือทั้งหมดแล้วใน Drucker County นะครับ เละเทะตุ้มเป๊ะที่สุดแล้วนะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์และก็กดติดตามกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์จากช่องของเรา สำหรับวันนี้ทางผมขอตัวลาไปก่อนเหมือนเช่นเคย ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ